วันนี้มาแบบผมก็อย่างนี้เลยนะคะ เป็นรังนกเลยค่ะ คือช่วงนี้นะคะ เราก็ โอ้โหลุงเขียนยื้อไกลไปหรือเปล่า และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ หอมยันฉี่กันเลยทีเดียว ดูได้จากคอมเมนต์ของลูกค้าที่พิมพ์มาบอก แถมรสชาติก็ดี ดี กินแล้วก็ดี ดี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่แอดไลน์ @petsycoffee ใน Shopee ก็มีละเด้อบาทนี่ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็เข้าไปซื้อได้ง่ายๆโลดเด้อบาทนี่ เอ้า ส้นแก้ว Cheers สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่จะพามาทำข้าวผัดเบคอน แฮม แล้วก็กุ้งสดนะคะโหวันนี้มากันแบบว่าเต็มเลยนะคะ จัดแบบ full option topping เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เอาเบคอนกับแฮมมาผัดนะคะ นี่ค่ะ โดยไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ผัดไปสักพักน้ำมันจากเบคอนก็จะออกเองนะคะ ก็ตามด้วยกุ้งสดนะคะ ปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ พอใส่น้ำมันแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะตามด้วยกระเทียมนะคะ อันนี้กระทะร้อนเร็วนะคะ กระเทียมเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยไข่เลยนะคะ มันก็ตามด้วยข้าวสวยเลยนะคะ นี่ค่ะก็ที่จะได้คลุกลงไปกับไข่เลยนะคะ ใครจะเพิ่มน้ำมันก็ได้นะคะ แต่ลุงคิดเขาไม่ก็ชอบเลี่ยนๆนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยนี่ค่ะซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงนัวผงปรุงรสจัดไปตามชอบเลยนะคะ ซีอิ๊วดำถ้าใครอยากให้ข้าวผัดออกสีเข้มๆนะคะแฟนทางบ้าน ผัดแบบแห้งๆนะคะไม่เลี่ยนนะคะ แล้วก็ตามด้วยค่ะท็อปปิ้งของเราค่ะ จะไม่เลี่ยนนะคะถ้าผัดแบบนี้ค่ะจะไม่เน้นน้ำมันมากค่ะ นี่ก็ ชิมรสนะคะ ชอบรสชาติไหนนะคะแฟนทางบ้านปรุงรสตามชอบเลยนะคะ หวานเค็มนัวจัดไปเลยนะคะ ใช้กระทะแบบนี้ก็ดีนะคะ ผัดข้าวผัดมันจะไม่เลี่ยนค่ะ มันดูดน้ำมันนะคะ โอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะ พอผักได้ที่แล้วนะคะปรุงรสได้ที่แล้วนะคะก็ตามด้วยผักชีกับต้นหอมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จนะคะส่วนแฟนทางบ้านอยากให้สีเข้มกว่านี้ก็เติมซีอิ๊วดำนะคะแต่อย่าไปใส่เยอะนะคะซีอิ๊วดำใส่มากกลิ่นมัน ทำให้ข้าวผัดกลิ่นแบบ มันกลิ่นแรงนะคะใส่ก็ใส่พอกระใสได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะสีสันสวยสดใสเลยค่ะ มาค่ะกินด้วยกันนะคะ ป้าเพชรซี่มีอ่อมปลาไร้กระดูกด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวปิดประตูแป๊บ ป้าเพรชชี่ออกใหม่ๆเลยค่ะ อาหารของ
วันนี้หิวมาก
ป้า วันนี้ลุงคิด
อือฮึ
หิวตลอดค่ะลุงคิดถ้าไม่หิวนี่ไม่ใช่ลุงคิดคือวันนี้มาแบบผมก็อย่างนี้เลยนะคะเป็นรังนกเลยค่ะคือช่วงนี้นะคะเราก็แบบสงสารนกค่ะเพราะว่าลมแรงค่ะแล้วเสื้อก็คล้ายกันเลยลุงคิดอ่ะป้าใส่ก่อนนะคะลุงคิดมาใส่ที่หลัง
Like the sky.
ที่บอกว่าสีเหมือนท้องฟ้าโอเคนะคะเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะเมนูนี้นะคะรับรองเด็กๆเอาลุงคิดเอาช้อนมาให้ด้วยเหรอ
Many deck deck, yeah.
เมนูนี้เด็กๆจะชอบค่ะ
Oh yes.
ทั้งแฮมทั้งเบคอนและกุ้งนะคะ ที่ผัดน่ะเผื่อน้องทับทิมนะคะ ก็โรงเรียนปิดแล้วค่ะ นางก็นอนอืดค่ะยังไม่ตื่นเลยเนี่ยเย็นแล้วเนี่ยกลางคืนนางไม่นอนค่ะ นางเป็นนกข้าวแมว โอ้โหลุงเขียนยื้อไกลไปหรือเปล่า
Mm.
นี่ค่ะผักนะคะ ผักก็จะมีเนี่ยนะคะผักชีแล้วก็ต้นหอมค่ะแตงกวา หอมแดงกระเทียมอุ้ยเนี่ยดูอ่ะคนอินเดียเขากินอ่ะ โอ้โหผู้หญิงคนนั้นน่ะกินไก่เป็นตัวตัวไก่เป็นตัวเลยนะคะแล้วก็พะแนงแกะ สองขาแล้วก็ปลาอีก5 หรือ 6 ตัวแล้วก็น่องไก่อีก4น่องข้าวเนี่ยประมาณ2 หรือ 3 จานแล้วก็ ไข่ต้มอ่ะไข่ต้มอีก 4-5 ลูก แล้วก็หอมแดงนี่ค่ะหอมแขกอ่ะ ประมาณแบบถ้าเกิดเป็นหัวก็น่าจะ 2-3 หัวโอ้โหแล้วตัวเล็กโอ้โหกินแบบ <coughs> กินเก่งมากกินแล้วไก่เป็นตัวแล้วน่องไก่อีกแล้วน่องแกะอีกแล้วปลาอีก 5-6 ตัวค่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ กินแบบ โอ้โหกินแบบแล้ว คนอินเดียเนาะเขาใช้มือกินเนี่ยเอาซอสมาแล้วเขา ใช้มือ แล้วเขาจะเชคอย่างนี้นะคะเวลาเขาจับ เนี่ย อย่างเงี้ยนี่เขาอาจจะทำให้ข้าวมันมันเป็นก้อนอินเดีย people
What she 300 kilo?
โอ้ยจี eat a lot one ไก่ one ตัว four leg แล้วก็ shrimp อ่ะ stew shrimp อ่ะ two same อ่ะ pork chop อ่ะ two ชิ้น ไข่ต้ม four ไข่ต้มแล้วก็ fish five or six ตัว จริง
How she like?
ไม่ she slim มาก ผอมมาก ผอมแบบ
She eat everything same day?
ก็ one clip อะ 25 minute อะ
How can she do that?
คือกินกินจริง คือกินเยอะอะ
Really?
กินแบบ
You think she enjoy?
ไม่คัดด้วยนะ
You think she enjoy?
แบบเหมือนก็แบบว่า คือเขาไม่ตัดว่าตอนนางกินอะแต่เขาแค่แบบเพื่อให้คลิปมันเร็ว เพราะว่าน่าจะใช้เวลากินอะน่าจะประมาณเกือบ40-50 นาที แต่เขาตัดให้มันอยู่ในประมาณ25 นาที ว่ามันต้องเคี้ยวใช่ไหมก็แบบโอ้แต่กินแบบนั้นว้าวว้าวอย่างนี้เลยอะลุงคิดนะคะ แค่ไข่สองฟองไก่ก็อยู่ไกลมากเลยนะอะไข่แบบแค่นี้นะคะ ยัง โอ้โหอันนั้นแบบ กินได้เก่งมาก เขาคงอยู่ในวัยรุ่นน่ะ ก็เลยย่อยง่าย อันนี้มีน้ำพริกป้าเพชซี่ด้วยค่ะ คงจะย่อยง่าย
I'm sure later she cannot run to the mountain anymore.
แต่หุ่นผอม หรือเพิ่งมากินหรือเพิ่งจะเริ่มกินโชว์หรือเปล่าไม่รู้
Really?
โอ้โหแต่กินแบบ
น่ากลัว
กินน่ากลัว ใช่ กินแล้วเลี้ยงไม่หวาดไม่ไหวค่ะแบบเนี้ย กินแบบนี้นะ I cannot take care นี่เป็น my meat of tell you นะฉันเลี้ยงไม่ไหว I cannot take care จริงๆเออ
<laughs> Stand all day in the kitchen. <laughs> Cook all day.
คือ if you have chicken or you have ไข่ or I think anything finish one day บอกกับลุงคิดว่าถ้ากินแบบนี้นะ เราซื้ออะไรมาไว้ในตู้เย็นก็คงจะเกลี้ยงทุกวันนะเพราะกินเยอะอ่ะ
No.
แต่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเวลาเขากินคนอินเดียเขาต้องมีหอมแดง เป็นผัก แล้วน้ำซอสอ่ะ
And the bread sheet too, the naan bread.
อือฮึ Take on the rice.
Oh my god.
อืม
Too much?
อืม Before อ่ะ I see her eat fish five six ตัวแล้วก็ไข่ประมาณ four five ไข่ต้มอ่ะ
Oh.
I think she cannot let she มา eat leg chicken leg อ่ะ four chicken นะ คิดว่าเขาน่าจะกินไก่เป็นตัวไม่ได้ ไม่ค่ะ นาง take ไก่มาอย่างเงี้ย Let take more rice. วันนี้ไปขึ้นเงินมาแล้วค่ะ ที่คลิปเมื่อวานที่ ถูกไปอะ เขาหักไป เขาให้ป้าเพชรซี่มา 7,760 เขาหักไป240หักเปอร์เซ็นต์ไป 1% ก็เลยจัดเมนูข้าวผัดเลย แต่ลุงคริสไม่ยอมค่ะลุงคริสจะไป กินสเต็ก 400 กรัม ให้ today go take money lottery ไง อุ้ยนานมากไม่ถูกค่ะ นานจริงๆ
Mm.
อร่อยไหม
Very good.
อร่อย วันนี้ป้าเพชรซี่ไม่มี feel ข้าวผัดค่ะ ทำให้ลุงคริสกับน้องทับทิมค่ะ
Mm. You don't feel like a kid today.
Same sometimes you not feel for Thai food อ่ะ
Mm.
บางครั้งลุงคริสก็ไม่มี feel อาหารไทย แต่ก็ผัดอร่อยเนาะ
Mm, very good.
พริกน้ำปลาก็มีกระเทียมด้วยนะคะ ปลาดอลลี่ค่ะ เขาแล่เอากระดูกออก ฝรั่งเขาชอบเอามาทำเป็น fish and chip
Yeah, fish and chips with padori. But in Switzerland we don't eat that.
เนาะ
It's not popular, fish and chips. We eat padori, but not inside the dough, you know. Not, no.
ที่บอกที่สวิตเขาไม่ค่อยชอบกิน fish and chip
No.
ชอบกินอะไร
We eat padori like this, but with potato.
เออใช่เยอะมาม่าไลมา stream
Yeah, salt potatoes.
กินกับซอสมันฝรั่ง
And fish and chips like French fry, I think.
อือฮึ
Yeah.
เขาจะไม่ชอบเอามาชุบแป้งทอด เป็น fish and chip chip ก็คือมันฝรั่งเฟรนช์ฟรายทอดอะค่ะเขาจะไม่ค่อยชอบ
Mm.
เขาจะชอบเอามาแบบนึ่งหรือเอามาอะไรกินกับซอสมันฝรั่ง
Mm. What I not understand about fish and chip is you have the fish oil man a lot,
อื ม
and then you eat with French fry man again.
อืม
Mm.
ลุงคริสบอกคนสวิตก็จะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเอาปลามาทอดเพราะว่ากินกับเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายก็มันเลี่ยน เอาปลามาทอดอีก ชุบแป้งทอดมันเลี่ยนอีกสองเลี่ยนเลยรวมกันเขาก็เลยไม่ค่อยชอบ ลูกโดด ยังไม่ได้ไปฉลองโต๊ะใหม่กับลุงคริสเลยค่ะ New table
Have to eat there, yeah.
<laughs>
The next day.
น่าจะกินกับแม่ก่อนนะป้าไปสิ
Okay.
อุ๊ยอร่อยมาก อย่ามองคงจะกินกับข้าวเหนียวค่ะ ลิปอินเดียนะ
Gone already. Double chance.
อือฮึ
And I'm full already.
ปิดคลิปเลย
Okay.
เอาผักก่อนสิ
ตอนนี้นะครับ พอเพชรซี่ลุงคริส กิน ข้าวผัดใส่เบคอนใส่แฮมใส่ไข่ดาวใส่
ใส่กุ้ง
กุ้ง yeah forget
อันนี้อ่อมปลา
และพอเพชรซี่กินอมปลาอมปลาโดริ
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าเยอะ
ใส่ปลาร้าเยอะๆนะคะ
อร่อยมากๆ
ค่ะอร่อยจริงๆค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะแบบนัวพอดีเลยนะคะไม่เค็มหรือว่าไม่จืดเลยพอดีพอดีเลยค่ะ ก็เพิ่มความเผ็ดได้ตามลูกโดดจะสดหรือว่าในถ้วยมีหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโซดาอยู่ไหน
Thank you for watching.
อยู่ห้องอยู่เหรอ
In my home.
อ๋อโซดาอยู่ข้างบนไม่น่านางถึงไม่มาปกติถ้าบอกบ๊ายบายในนางมาละ
See you tomorrow.
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.